มึงถ่ายคลิปไหม
สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ ผมได้อะไรจาก YouTube มาไม่รู้นะครับผมนี่ทาง YouTube เขา ส่งมาให้นะครับ มาถึงเมื่อประมาณบ่ายๆนะครับผม เราจะมาแกะดูกัน ว่าทาง YouTube เขาส่งอะไรมาให้ผมนะครับ มาแกะมาดู ว่า เขาส่งอะไรมาให้นะครับ ทำเฮ้ยฟองน้ำ ที่บ้านผมก็มีนะครับฟองน้ำ อึ๊บ ถึงหน่อย นี่นะครับ เขาบอกว่า ขอแสดงความยินดีนะครับความสำเร็จไปอีกขั้นครับด้านยอดผู้ติดตาม เรารู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ภูมิใจนะครับรางวัลนี่แหละมันเป็นรางวัลของYouTube นะครับ จะมาดูกันแล้วก็ โอ้ ใบอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย น่า จะเป็นเกี่ยวกับ อะไรของเขานี่แหละ นี่นะครับนาฬิกา เขาส่งนาฬิกามาให้นะทุกคน เฮ้ย แล้วก็มี ผงชูรสหรือเกลือนะครับเอาไว้ให้กินกับข้าว <laughs> ไม่ใช่นะครับน่าเป็นซองกันชื้น แล้วก็เป็นอันนี้นะครับนี่ใบอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับผม แต่นี่นะครับ โล่เงิน YouTube นะครับผม สวยมาก เปิดให้หน่อยนะ มันเป็นโล่เงินนะครับสำหรับมีผู้ติดตามครบ 100,000 คนนะครับนี่โอ้ เท่มากเพิ่งเคยได้เข้าครั้งแรกนะครับผม เพราะว่ายอดซับผมถึง 100,000 ไปเมื่อประมาณสัก เกือบเดือนนี่แหละแล้ว YouTube เขาก็ทำโล่อันนี้มาให้นะครับ เป็นโล่เงินนะครับผม 100,000 ซับ ก็เป็นความสำเร็จอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับใครที่ ทำ YouTube นะครับเขาจะรู้ดีนะครับถ้าเกิดว่าใครได้แบบนี้ถือว่า ดีนะครับผม มันเป็นเหมือนรางวัลความภาคภูมิใจอะไรสักอย่างนี่แหละเขาก็จะส่งมาให้นะครับถ้าเป็น1 ล้านซับจะเป็นโล่ทองนะครับแล้วก็เป็นถ้า10 ล้านซับจะเป็นโล่เพชรถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ ไปหาข้อมูลอีกทีนะครับผมอันนี้มั่วๆไปนะแต่น่าจะใช่แหละ แล้วก็มีหลายคนนะครับถามผมมาว่าทำ YouTube นะครับ ผ่านกฎอย่างไรสำหรับกฎ YouTube นะครับถึงจะได้เงิน อันนี้ผมก็จะบอกนะครับ ก็คือ มียอดผู้ติดตามนะครับในช่องของคุณ 1,000 คนนะครับผมหรือ และนะครับกฎแรกคือมีคนติดตามครบ 1,000 คนและกฎที่2ข้อที่2นะครับก็คือ อะไรล่ะ มียอดดูครบ 4,000 ชั่วโมงภายในช่องของเรานะครับกี่คลิปก็ได้นะครับคลิปในช่องเราสมมุติเราลงไป20คลิปนะครับก็จะคิดเป็น ยอดดูสะสมนะครับ คิดเป็นชั่วโมงจนครบ 4,000 ชั่วโมงก็คือผ่านกฎนะครับแล้วเราก็ไป สมัคร AdSense นะครับ หรือว่าบัญชีรับเงินอะไรนี่แหละ ก็พอ ยอดเราครบ100เหรียญนะครับในทุกเดือนเขาก็จะโอนเข้านะครับโอนเข้าบัญชีแต่ถ้าไม่ถึง100เหรียญ100เหรียญนี่คิดเป็นเงินดอลลาร์นะครับผมแต่ถ้าเดือนไหนนะครับไม่ถึง100เหรียญเขาก็จะไม่โอนให้นะครับเขาจะรอให้ครบ100เหรียญแล้วเขาจะโอนให้นะครับผม ก็ถามว่า มีคนทักมาถามเยอะนะครับว่า ได้เยอะไหมนะครับ ได้เงินเยอะไหมจาก YouTube ก็บวกลบคูณหาร ลงตัวแล้วก็อยู่ที่ วิวละ ประมาณวิวละ1สตางค์นะครับ100คนดูเท่ากับ1บาท นะครับ1,000คนดูเท่ากับ10 บาท 1,000วิวนะประมาณเท่านั้นแหละ นะครับ <coughs> ก็ถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่ถึงกับ เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันต้อง ขยันหาถ่ายคลิปบ่อยๆนะครับอ่ะนี่ก็เป็นคำถามที่หลายๆคนทักมาถามผมนะครับ นี่แหละก็ได้ประมาณวิวละสตังค์นะครับอย่างที่ผมบอก วิวละ1สตังค์ ก็ได้เงินนะครับเผื่อใครไปทำตามก็ ทำตามได้นะครับใครไม่เข้าใจถ้าเกิดว่าอยากจะทำตามแล้วก็ไม่เข้าใจก็ทักมาถามผมก็ได้นะถ้าผมบอก อ่ะก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ